ครับผมกับ EP ที่ สามสิบ นะครับ ช่างนึกพาไปซื้อ ตอนนี้ก็มาอยู่อำเภอปราสาทนะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
อำเภอประ
เว้าเว้าหันลิ้นคือยังไง
ขมิ้น
เออเว้าหันลิ้นคือยังกันจังหน่อย
โอ้เมนว่าอำเภอปราสาท
เอาสิมาเบิ่งร้อยแรงนะครับ
มึง ลบคอ
เอ็น เค อาร์ ร้อยแรงเชนสาม สองตันนะครับสามปอกสองชักนะครับ
วันนั้นเหนียวมัน
โอ้ยหมาหนีว่านอขั้นนี้เนาะคือเป็นสันโอ้มันเช่นสามตันหมุนตัวน่ะ
เสียงสูบมอเตอร์โอ้โห
เช่นสามตันสามปอกสองชักหมุนตัวน่ะ ได้กับหวานจากสันจังหน่อยนะ เป็นรอยเลี้ยงเช่นสามตัน
เป็นอะไร ใส่ โอ้ยโนอเมริกากัน
ผมก็เลยบัตรในไทยไทยเบิ่งกล่องเนี้ยเออไทย กัดบ่เลย
บ่กันดอก เนาะ
สามตันมาเข้ารู้เช่นไปที่ดี
อืม เช่น บ่แม่นของยูนิคดิ
บ่เหมือนเป็นเช่นหนอก
ไอ้
บอกว่าเบิ่งกล่องเนี่ยจับกล่อง เช่นสาม
เอาบ่แม่นสามบ่ ครับเป็น เอ็น เค อาร์ ลอยแรง
เจ็ดนั่นสองตัน
เป็นหัวเหลี่ยมนะครับ
เป็นเช่นหนอกอย่างดี
ในหัวกิ่งเก็บงานเหรอ
เปลี่ยน เปลี่ยนหัวมา
บ่
เดินเปลี่ยนหัวมา
อืม
ก็ต้องยกหัวดิปกติเรายกหัวมาดิ โอ้ยเฮียเพิ่นอยู่บ่ล่ะเฮาคือลวงเลย ย่างไปออกไปหาเพิ่นกันน่ะปุ้ย ยกบ่ได้
หึ
ยกบ่ได้
หึ
ถ้าสีขาวก็ใช่
บ่มี
ถ้าสีบ่เห็น ยกหัวบ่ครับ ยกหัวบ่ครับครับผม
มาเบิ่งกระซี่นะครับ ก็ตามสภาพ
ตั้งแต่ใส่งานเสมออยู่ผมเอง
มี ตัวนี้มีมีเป็นดามดามรางนะ เป็นเหล็กดามรางเหล็กสับ ตัวนี้น่าจะเป็นสิบสองสิบสองมิล ดามรางสิบสองมิลนะครับ
ยิงไหม
ในกระบะกะสภาพนี่นะครับ เป็นเป็นเรียนวัสดุก่อสร้างนะครับ เป็นรถรถเรียนใส่งานอยู่อยู่ทุกมือครับ รถใส่งานประจำนะครับ
งานนี่แหละมันก็รู้ยกหัวก็ได้ยกยกยกหัวก็ได้ครับมันยากยกหัวก็ได้
รถใส่งานประจำนะครับ ตัวนี้เป็นสองตันนะครับ สองตันสามปอกสองฉัก เป็นเช่นสองตันสามปอกสองฉักนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งลองเชียนจากหน่อยนะครับ
ครับออกไปข้างนอกเลยปะครับออกไปข้างนอกครับออกมาข้างนอกพี่ เป็นเอ็นเชียเครื่องเอ่อ สี่ บี ซี สอง นะครับ เป็นเครื่อง สี่ บี ซี สอง เช่นเป็นเช่นนอกนะครับเป็นเชนนอกสองตัน สองตันครึ่งนะครับ สองตันครึ่ง รถใส่งานอยู่ทุกมือนะครับรถใช้งานทุกวัน ใช่เลยเครื่องมันนะใช่ แต่ว่าเพิ่นว่ามันใส่งานซุมื้อนั่นล่ะ โอ้ยรถรถจอดโดนซื้อ รถมันจอดโดนซื้อ จอดโดนก็ว่าใส่งานอยู่ซุมื้อ ออกมาเลย ปุ้ยไม่ยับรถเขาออกได้ปุ้ย ยับรถเขาออกได้นะ นะอ๋อมาหมอกกว้างๆนะครับลองเคียนมึง ไฟลองเคียนกันไป เห็นเป็นปะ พอละพี่ลองเคียนให้ผมบ้างนะ ชักออกสุดแล้วก็หมุนรอบนะ เดี๋ยวมาลองเคียนนะครับมาลองเคียนดู มักอยู่นะครับมักอยู่ แต่นั่นก็เอาไว้แต่ไปยกกระบะอยู่เฮานะครับ แต่ว่าตำรับร้านวัสดุนี่เหมาะเลยนะครับเหมาะเลยแล้วคันนี้ เช่นกับเรือเลี้ยวอยู่นะครับ พี่ชักสองออกสุดยัง อ๋อ เช่นนี่ถือว่าใส่งานได้ดีเลยนะครับ มากอยู่ โอ้ยแต่ยกกระบะอูเฮานะครับ ยังไม่ได้ขายก็ได้ โอ้ถือว่าเช่นนี่ถือว่าเร็วเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปขับรถเบิ้งนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปขับรถเบิ้งแล้วก็ ถ้ามันผ่านก็ดี จะเดี๋ยวกลับอูเฮานะครับ จะไปคุยราคากันกับเพิ่นเอากลับอูเฮานะครับ พี่เจ็บเลยครับ เดี๋ยวขอไปล่องรถก่อนนะครับเดี๋ยวขอไปล่องรถก่อน แล้วก็ที่ไปคุยราคากับเจ้าของเพิ่นนะครับคันใดจังใดก็จังไปเบิ่งกันอยู่อูเฮาอีกเทียนึงนะครับ สำหรับ EP ที่สามสิบช่างนึกพาไปซื้อนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ